Hi สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ชานย่าเนาะนะคะ วันนี้นะคะ เนื่องในเดือนแห่งความรักนะคะ หมีก็ได้ของขวัญวันวาเลนไทน์มานะคะ ก็เลยอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าของขวัญชิ้นนั้นเป็นอะไร บอกเลยว่าน่ารักมากๆ จนอยากจะมาทำรีวิวอวดกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย และของขวัญชิ้นนั้นนะคะ น้องคือ Pandora นั่นเองค่ะ แอบเห็นว่า Pandora เขาเปลี่ยนถุงแล้วก็เปลี่ยนกล่องใหม่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวหมีจะหยิบมาให้ดูนะคะ ว่ากล่องเก่าของเขาเนี่ยเป็นยังไง แล้วกล่องใหม่เป็นยังไงนะคะ ความที่ไม่ได้ซื้อนานก็คือลืมไปเลยว่าเออแพ็กเกจเขาเปลี่ยนไปขนาดนี้แล้วนะคะ ก่อนเราจะไปเปรียบเทียบกล่องรุ่นเก่ากล่องรุ่นใหม่นะ เรามา UNBOX ถุงของขวัญที่ได้มาก่อนละกันนะคะ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าของขวัญชิ้นนั้นเป็นอะไรนะคะ เปิดเข้ามาในกล่องก็จะเจอกับ box set แบบนี้นะ จริงๆเขาผูกโบมาให้น่ารักมากนะคะ แต่มีแกะไปแล้วเดี๋ยวยังไงก็มาเปิดดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าของขวัญชิ้นนั้นคืออะไรนะคะ นี่เปิดดูเขากันเลยค่ะ เนี่ยกล่องรุ่นใหม่ของเขาจะเป็นการสไลด์ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ วัสดุอะไรก็จะเป็นกระดาษแบบแข็งๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีการ ปิดแบบว่าเออกระดาษมาอย่างนี้นะคะ นี่น้องน่ารักมากนะคะ น้องเป็นกำไล rose gold นะคะ สีนี้เป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ ที่เป็นเอ่อคอลเลกชันวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ นี่มีความน่ารักตะมุตะมิมากเลย เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูนะคะ ว่าใส่ออกมาแล้วน้องมีความน่ารักขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ จะเป็นชามแบบว่าหัวใจนะ คือแบบเลือกเขาเขาเป็นคนเลือกให้เองนะคะ นี่เลือกให้เองทั้งเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาลองใส่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยดีกว่า เอ่อ ไอตรงตรงตัวล็อกเนี่ยก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเส้นเส้นตัวกำไลเนี่ยยังแข็งอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ วิธีการใส่นะคะ ก็จะทำอย่างนี้ค่ะ นี่แล้วก็ ใส่น้องเข้าไปในล็อกนะคะ ขอใส่แป๊บนึงนะ ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ น่ารักไหมคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ไม่มีอะไรมาก แค่มาเปิดกล่องรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อันนี้ แล้วก็เนี่ยอยากจะเปรียบเทียบกล่องรุ่นเก่ากับกล่องรุ่นใหม่ใช่ไหม ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เพราะเราก็เป็นสาวก Pandora เหมือนกัน เราชอบแบบสินค้าของเขา เพราะมันมีความแบบเออน่ารักนะคะ อันนี้เป็นกล่องอันใหม่นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นกล่องรุ่นเก่านะ ส่วนตัวเราชอบของรุ่นเก่ามากกว่า เพราะว่าเขามีความแบบว่าแข็งแรงอะ่ะ เออ เปิดเข้ามาก็ดูแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันดูพรีเมียมกว่า แต่กล่องรุ่นใหม่มันแบบดูไม่ค่อยพรีเมียมเท่าไหร่อ่ะ เป็นกระดาษธรรมดานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกำไลอันเก่าที่เราสะสมไว้นะ น้องก็แบบอยู่มานานแล้วนะคะ เพื่อนๆคงจะเห็นในรีวิวกันแล้ว จะเป็นเงินนะคะ อันนี้ก็จะค่อนข้างยืดหน่อยนะ เทียบกับอันนี้ เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะใส่ง่ายนะคะ เพราะว่าเราชำนาญมากกว่า ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเส้นเก่านะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้องเส้นใหม่นะคะ มีความ น่ารักเหมือนกัน แต่แค่คนละสีนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ อยากจะช็อปน้อง Pandora แบบนี้นะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่ช็อปได้เลยค่ะ แต่ว่าสำหรับหมีเนี่ยสิ่งที่แบบ เออไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คือเขาเปลี่ยนกล่องใหม่อ่ะ แล้วเราชอบกล่องรุ่นเก่ามากกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ น่ารักดี แต่ก็อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าแบบกล่องแบบนี้มันไม่ใช่ของกล่องนะ เพียงแต่ว่ามันเป็นรุ่นเก่า แต่เขาทำรุ่นใหม่มานะคะ ถุงรุ่นเก่าเนี่ยก็ไม่ใช่แบบนี้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คือเป็นคอใหม่นะคะ โอเคค่ะ สำหรับนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนะคะ ยังไงเราเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หมีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ จะได้มีคลิปน่าสนใจมารีวิวให้เพื่อนๆกันอีกนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ